Bird Simulator เฮ้ยนี่เป็นเกมอะไรกันครับเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าเกมนี้คือเกมอะไรที่ผมกดเข้ามาคือผมเห็นไอตัวเวนนี่หน้าตาเหมือนหมูใน Angry Bird ดีอะซึ่งวิธีที่เราอยากจะรู้ว่าเกมนี้คืออะไรจะทำยังไงเหรอครับ ใช่ดูตัวอย่างไง บอกตามตรงว่าตัวอย่างนี้ทำอะไรไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ซึ่งจากการเดาแล้วนั้นการเข้าไปเล่นเกมคงจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด โอ้โหเข้าเกมมาแล้วฮะเสื้อแรกที่เห็นเลยคือรางวัล login คือถ้าผม login 7วันผมจะได้ปีกสุดเฟี้ยวนี่มา ว้าว แต่วันแรกได้แค่เงิน1,000ฮะ แต่รับไปก่อนเด้อ ซึ่งคุณรู้ไหมอย่างแรกที่ผมรู้สึกคืออะไร ใช่ ไอเกมนี่มันเกม Bee Swarm Simulator ใน Roblox เลยฮะ ซึ่งเป็นเหมือนนักเดินทางคนหนึ่งที่พกเป้อันเบอร์เริ่มมา แล้วเฮียแกก็ให้ผมไปหาไอ้แว่นนี่ด็อกเตอร์เบรดเฮ้ยยินดีต้อนรับที่นี่คือ Tropical Island ฉันจะแนะนำบลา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 เอานั่นแหละ ให้เราไปหาบิล แล้วบิลคือใคร โอ้โห นี่ไง เฮียหมูใน Angry Bird นี่เอง คุยกับบิล สวัสดีหน้าใหม่ ฉันไม่คิดว่าคุณนั่นจะรู้วิธีการเก็บผลไม้นะ ใช่ ไม่รู้ไงเลยมาหาเนี่ย เพราะฉะนั้นไปเก็บผลไม้ 50 อันมาถึงก็ใช้กันเลยเหรอ ใช่ฮะ เกมนี้เหมือนแบบ Bee Swarm Simulator เลยอ่ะ อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของผมที่แม่หน้าตาเหมือน Angry Bird กับของที่ผมต้องเอามาใส่ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคราวนี้พอได้ผมไปเก็บผลไม้ฮะ50 อัน ซึ่งเดาแล้วน่าจะเป็นอะไรก็ได้ ใช่ นี่ไม่ใช่แค่เหมือนแล้วมั้งนี่แม่งโคตรเหมือนเลย เพราะว่างานนี้auto click คงไม่มีประโยชน์จริงๆแล้วล่ะ คือดูเหมือนสัตว์เลี้ยงของเราฮะจะมีความสามารถด้วย ที่สัตว์เลี้ยงของผมทำอะไรได้ฮะผมอยากรู้จริงๆโอ้ไอ้นก Angry Bird ที่มากับเรานี่เก็บได้4อันเลยเหรอโอ้เก็บของเก็บของจังหวะนี้ โอ้ผมไม่รู้อะไรต่ออะไรนะแต่ผมต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเพราะเราเป็นเพียงแค่มือใหม่โง่ๆพูดเรื่องอะไรฮะไอตัวนี้คงจะเจ๋งเรียบร้อยอะไรต่ออะไรนะก็ไม่รู้ละเฮ้ยเดี๋ยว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 แม่งมีศัตรูร้ายเข้ามาโจมตีเราด้วยจัดการมันนก Angry Bird สู้มันลูกพ่อสู้มันโอ้เรียบร้อยซิไงแกไม่ได้คือดูเหมือนผมจะเก็บเองเข้าแค่นิดหน่อยเท่านั้น มันหมายความว่ายังไง หรือบางทีผมอาจจะเก็บเองไม่เข้าเลยก็ได้เพราะดูว่าผมพยายามคลิกเข้าหลายแม่งก็ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอเคฮะ เรียบร้อยกลับมาหาหมู Angry Bird นี่อีกครั้งเจ๊แกผมไปเก็บผลไม้ต่ออีก100 อันฮะ โอเค อันนี้คือภารกิจให้ผมไปสุ่ม Silver Egg Machine ผมจะได้ไข่มา โอ้ นี่ตัวที่ผมเก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหมไม่รู้ละยังไงขอโอกาส 10%เถอะคุณเฮ้ย โอเค ผมเปิดได้ครั้งเดียว เฮ้ย เดี๋ยว ผมได้ใช่ไหมโว้ของโคตรดี โอ้ยสงสัยเกมนี้คนต้อนรับผมแล้วมาห้าง ผมได้นกที่หน้าตาดูเบื่อโลกมาฮะโอ้แต่เฮียแกเป็น epic เลยเด้อ โอเคได้คือตอนนี้เราต้องเก็บสะสมของไปก่อนฮะเพื่อดูซิว่าเฮียนกที่หน้าตาเบื่อโลกนี้เฮียแกทำอะไรได้บ้าง โอเค ผมไม่รู้ว่าเฮียแกผลิตอะไรออกมาฮะ มันจะเป็นเหรียญโอ้ไม่ไม่ไม่ คือบูธนี่เหรอโว้ แต่เหมือนจะเป็นบูธสีเหลืองอะแสดงว่าผมต้องมาเก็บฝั่งนี้ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้มันเกิดบั๊กอะไรอะใครรู้ช่วยบอกผมทีเถอะว่าทำไมผมถึงไม่สามารถคลิกเพื่อเก็บเองได้ คือผมต้องพึ่งแต่พวกเฮียสัตว์เลี้ยงผมใช่ไหมเนี่ยคือผมอาจจะเก็บเองได้ก็ได้ว่ะแค่ผมไม่รู้ตัวอ๋อเดี๋ยว คือดูเหมือนตอนนี้ผลไม้ตัวผมจะเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ มาโอเคระบบการเล่นตอนนี้คือเหมือน Bee Swarm เลยเดี๋ยวผมรับของได้แล้วนี่ ใช่ด็อกเตอร์เบส ปึ๊บปึ๊บเจ๊แกผมทำอะไรอีกฮะ ให้ไปซื้อที่เก็บของอันใหม่ ซึ่งผมมีตังค์ไหม ไม่รู้ แต่เคียแกผมไปซื้อซะแล้ว ไหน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 โอเคราคา 1,000 นะ ผมอาจจะซื้อได้ก็ได้ โอเค ซื้อไปก่อน เรียบร้อย ได้ quest มาแล้วครับ โอเค ผมรับ quest กับเคียแกเรื่อยๆเลยได้ไหมต่อไปเคียแกผมไปคุยกับ Flying Pig Peter Hello นักฝึกนกมือใหม่ คุณต้องการที่จะท้าทายอะไรบางอย่างใช่ไหม ใช่ใช่ผมต้องการท้าทายมากๆอ้าวโอเคเฮียแกสั่งให้ผมไปเก็บผลไม้ 200 อัน สวยเลย รับ quest ฮะ ต้องมีบ้านนก 3 อันเหรอ quest ต่อไป ซึ่งผมจะหาบ้านนกจากไหนเนี่ย นี่เหรอ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง 1,000 บาทอาจัดไป เรียบร้อย โอเค ผมว่า quest ต่อไปเขาคงให้ผมไปสุ่มอ๋อไม่ใช่ฮะ คือให้ผมเริ่มบอกกับผมว่าควรไปเก็บของได้แล้ว ไม่ใช่ว่าอัพแต่นกอะไรเงี้ย โอ้ ผมได้ที่เปิดมา 34 อัน ผมเปิดอันใหม่เลยได้ไหมอันนั้นคือแดน4ซึ่งผมเลเวลไม่ถึงแน่นอน โอเค ต้องมีนก4ตัวฮะ ถึงจะผ่านเข้าไปได้ แต่ผมสามารถอันนี้ได้แล้ว สุ่มของ ซึ่งบอนกับ silver ผมเดาว่า silver มันต้องดีกว่าแน่ๆ จัดไปสักรอบฮะ ใช้แค่3เองผมมีแบบเบิ่มเบิ่มเลยตอนนี้อ๋อได้นก common มา สวยเลย มา ได้เวลาปฏิบัติการกันแล้ว เฮ้ย รู้สึกว่าผมก็ขุดเองได้แล้วนี่ว่า ใช่ไหมหรือว่าเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องขุดเองอะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ คือพี่ที่อยู่ตรงนี้เขาเงี้ยแกเขาก็ไม่ขุดเองเหมือนกันน่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเขาขุดอะแต่ผมจะขุดเองยังไง ผมขุดไม่ได้ ใครรู้ก็รบกวนบอกทีฮะว่าผมจะขุดเองได้ยังไง คืออาจจะเป็นเพราะผมเล่นบน PC หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมทำ quest เสร็จทุกอย่างพร้อมกันเลย อันนี้อะไรเนี่ย กล่องผมเปิดได้ไหมโอ้ daily gift เหรอ คือรางวัลรายวัน ว้าว ผมได้นกอะไรมาครับเนี่ย โอเค เป็นนกกระจอกกระจอก ผมจะปล่อยผ่านมันไปแล้วกัน อันนี้ก็คือของขวัญประจำวันเหมือนกันหรือเปล่าฮะ อ๋อเมื่อจะไม่ใช่ เมื่อจะต้องซื้อไหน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 ก็มาดูของกันหน่อยแล้ว มีอะไรได้บ้างเนี่ย แก๊สคือแว่นตา คือมันจะเพิ่มอะไรอะความสามารถเนี่ยเหรอ หรือว่าแค่ตกแต่งสวยๆโกโก้วะ VIP มันไม่มีอะไรเจ๋งๆให้ผมซื้อเลยหรือไงวะเนี่ย โอ้ อันนี้คือเซตพิเศษเนี่ยเหรอ ได้เงิน 10,000 แล้วก็ตั๋ว 100 ใบ พร้อมกับหมูสุดเจ๋งนี่ ใช่ ผมรู้ว่าคุณอยากเห็นอะไร เพราะฉะนั้นจัดไปสิครับ เรียบร้อยนี่โปรโมชั่นเลยนะคุณเอ๋ยใช่ถึงผมรู้ว่าผมจะโดนหลอกขายก็เถอะ ไหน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 ซึ่ง stat ของพี่หมูตัวนี้นั้นก็ดูเหมือนจะอาจจะไม่ได้ต่างจากคนอื่นสักเท่าไหร่โอ้เดี๋ยวความสามารถเหรอ บวก 100% collection แล้วก็เพิ่ม buff โจมตีให้อีกแบบ 100%ว้าว ของโคตรดีเลยนี่ว่าไหนใส่เข้าไปสิเพิ่มสล็อตด้วยเงิน 10,000 ก็ได้ที่ได้มาเมื่อกี้นั่นแหละแล้วก็จัดไป half อุ้ย มีนกสี่ตัวแล้วครั บโอเคตอนนี้ผมจัดการรับ quest ก่อนเรียบร้อยโอเคผมไม่สามารถรับ quest กับเฮียคนนี้ได้แล้วไหนๆมาดูซิผมสามารถซื้ออุปกรณ์ต่อไปได้ไหมบางทีผมอาจจะต้องซื้อที่ขุดชิ้นต่อไปนะเพื่อสามารถขุดด้วยตัวเองได้ผมซื้อกรรไกรสุดเฟี้ยวนี่เลยแล้วกันจัดไปมาตอนนี้คงขุดได้เองแล้วมั้งโอเค เมื่อจะยังไม่ได้เหมือนเดิมฮะอ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้กรรไกรดีหว่าไหนลองสิ ถึงใช้กรรไกรก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันแฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมอ๋อช่างมันแล้วกันโอเคผมมีภารกิจผมมาคุยกับพิกกี้ตัวนี้ซึ่งภารกิจคือให้ผมไปเก็บ Yellow Fruit ก็คือผลไม้สีเหลืองโอเคฮะผมต้องเก็บ2 field นี้เลยใช่ไหมทั้ง field แตงโมโอ้โหไม่ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มแล้วด้วยเดี๋ยวก่อนแปรรูปก่อนฮะโอ้โห บอกตามตรงว่าลุงยี่ไม่น่าซื้อที่ขุดอันใหม่เลยอ่ะน่าจะเอาเงินไปซื้อกระเป๋าดีกว่าไว้ผมแก้ไอ้ bug เวนนี่หายเมื่อไหร่ค่อยไปซื้อที่ขุดอันใหม่เอาเงินคนไปซื้อกระเป๋าได้เป็นอะไรที่ดีสักกว่าแล้วพูดจริง คือบอกตามตรงครับว่าตอนนี้ผมแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยเพียงแค่ให้สัตว์เลี้ยงของเราจัดการเท่านั้นโอเคเป่าเต็มอีกแล้วเฮ้ดูผมจะไปแดนที่เขียนว่าเลเวล4ได้แล้วฮะไหนไหนลองเข้าไปดูซิโอ้ ตรงนี้มี quest ด้วยผมอยากรู้มันจะมีที่สุ่มหรือเปล่าแบบผมอยากสุ่มตัวมากเลยอะไรเงี้ยพอดูเหมือนนะไอ้ตรงนี้มันจะมี list ของด้วยเว้ยว่าแต่ละไข่นั้นเราได้อะไรมาซึ่งไข่ใบนี้ผมจัด epic ที่หายากสุดมาเป็นที่เรียบร้อยใช่ไข่ต่อไปผมก็ต้องไม่พลาดแหละใช่ไหมแต่ผมไม่รู้สิว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยอาจจะเดินไปเรื่อยๆโอ้โหเดี๋ยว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 อยู่ตรงนั้นนี่เองโอ้ย Crystal Egg เหรอฮะไปดูซิโอเคใช้เงิน 4,600 เพราะว่าไอ้ตั๋วไข่ที่คงมีประโยชน์แล้วละมั้งเนี่ยโอ้นี่ใช้ตั๋วอยู่ Go Egg ไหนดูซิ Go Egg Machine คือไข่ใบนี้หรือเปล่าใช่ไหมดูเหมือนจะไม่ใช่แล้วนั่นน่ะใบนี้เหรอ ไม่เป็นไรฮะลองดูสักรอบแล้วกันอ๋อใบนี้ที่เป็นรูปแมกมาโอเคผมได้ของ rare มาผมมีโอกาสจะได้ Legendary ในโอกาส 2% แต่ผมก็จะขอลองฮะเพื่อมาได้ขึ้นมาทำไงอ่ะโอเคฮะผมจะรออีกครั้งเดียวครับสุดท้ายแล้วพูดจริง เยี่ยมผมได้เคียนี่มา3ตัวสวยใช่นี่จะไม่ได้ให้แต่ตัวอื่นกันบ้างเลยหรือไงเนี่ย stat อะโหดมาเดี๋ยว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 ความสามารถคือลบ 20% what หมายความว่าไงคือลบพลังการเก็บเราไป 20% ลบบวกพลังการขายของเรา 20% อันนี้อะไรเนี่ยฟิวชั่นเหรอผมเอาฟิวชั่นกันเลยได้ไหม ไหนไหนผมเอาขยะ3ตัวฟิวชั่นกันฮะโอ้ได้อะไรครับเนี่ย นี่ญาติกันหรือไงอะถามจริงโอ้แต่ stat นั้นก็ไม่เลวฮะเอามาแทนไอ้นกนี่แล้วกันมาเลยตอนนี้ทีมงานของผมมีอยู่ประมาณนี้เป็นหมูราชาหนึ่งแล้วก็เบื่อโลกแล้วก็เขียวจอมพลังแล้วก็นกแสนเศร้าหนึ่งตัวและนี่ก็เป็นทั้งหมดใน part แรกใน Bird Simulator ฮะซึ่งมันคล้ายๆ Bee Swarm นะเพราะฉะนั้นมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะใช่ คลิปนี้ผมขอ200ไลค์แล้วกันเจอกัน part หน้าครับ bye